สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราอยู่ที่ เขาเรียกหาดอะไรนะ หาดเสลานะ พาเด็กน้อยมาคลายร้อนนะคะทุกคน บรรยากาศดีเลยดูรอบๆ นู่นแม่น้ำ น้ำไม่ลึกนะคะ เด็กก็สามารถเล่นได้นะ กว้างไปถึงโน่นเลย เย็นไหมพี่ม่อนเย็นไหม เขาเตรียมตัวที่จะลงเล่นน้ำกันดู <laughs> พาเด็กๆมาคลายร้อนนะคะ ที่นครสวรรค์นะ หาดเสลานะคะ
เลยลงเลย
บรรยากาศดีเรามาถึงเร็วคนยังไม่ได้เยอะนะคะ วันนี้เรามาถึง8 โมงเช้าก็ถือว่ายังเช้าอยู่ ก็หลายๆคนที่มาเที่ยวก็ยังไม่ได้เดินทางมาคนก็ยังไม่เยอะเท่าไหร่นะ
เราเจอไม้มันหมุน เนี่ย เล่นไฟข้างล่าง
วันนี้คลายร้อนพาเด็กเล่นน้ำทั้งวันนะคะ วันนี้
กูจะหลุดเหลืองยาง โอ้ครับกินหมูปิ้งไม้หนึ่ง ตึง
เขามีของขายหลายอย่างไม่ว่าจะเป็นอาหารเสื้อผ้า
โอเค
ทุกสิ่งทุกอย่างเลยนะคะ ก็มีเหมือนกับทะเลทั่วไปเลยนะคะ แต่ตรงนี้จะเป็นเขาจะเรียกพัทยา 2นะ
โม่เรา โม่ขาลอยได้เราไม่จมเลย
เป็น แม่น้ำ น้ำจืดเนาะน้ำจืดไม่ใช่น้ำทะเลนะคะ
เอ้ยเราก็สามารถขาลอยได้
ก็สามารถมาท่องเที่ยวเล่นน้ำคลายร้อนได้นะคะ
ไอ้มัน คนที่ลอย ไอ้มันกูจะลอยไปวะ
เป็นไงคะทุกคน น่ามาเที่ยวน่ามาคลายร้อนไหมเอ่ย
ลอยไปแล้ว
ที่นี่
ไปเล่นเร็วๆไม่มีเพื่อนเล่น
เขาจะเรียกได้ว่าอำเภอเก้าเลี้ยวนะจังหวัดนครสวรรค์นะ
ไม่มีเพื่อนเล่น ก็ได้วะ
ก็จะเป็นที่ท่องเที่ยวแห่งหนึ่งช่วงเทศกาลนะคะ ไม่ว่าจะเป็นปีใหม่สงกรานต์นะ คนเขาก็จะนิยมมาเล่นมาเที่ยว เขาก็จะมีอาหารขายหลายอย่างเนาะ มีเหมือนกันกับทะเลเลย เขาจะเรียกได้ว่าพัทยา2 นะคะแต่เป็นน้ำจืดนะคะ
เอามันใช้ขาตีในน้ำดิ กวาดกวาดกวาดสปีด
สำหรับคลิปนี้ฝากไว้แค่นี้นะคะ ขอบคุณที่รับชมค่ะ